สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Pink The Sim กันอีกครั้งค่ะ 皆さんこんにちは Pink The Sim へようこそ วันนี้เป็น EP ที่ 15 แล้วนะคะ今日はエピソード15ですครั้งนี้นะคะจะเป็นการปิด challenge เริ่มต้นจากศูนย์สู่คาเฟ่ในฝันกันแล้วนะคะ今回はチャレンジゼロから始める夢のカフェチャレンジまでの最後ですวันนี้นะคะจะเป็นวันที่ 2 ของการเปิดคาเฟ่นะคะที่ Sakuraちゃんจะเปิดคาเฟ่ค่ะ今日はさくらちゃんのカフェオープン2日目ですไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง一緒に見てみましょう今ตอนนี้นะคะเราให้น้องนอนพักก่อนนะคะ เพราะว่าเราให้น้องไปทำเค้กตุนไว้ที่ข้างล่างตรงนี้ นี่น้องเพิ่งได้นอนเอง นั้นเดี๋ยวให้น้องนอนก่อนเนาะตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วโลกจิโอ้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอ้ค่าความสนุกไม่มีเลยอะเราว่าเราจะซื้อสัตว์เลี้ยงมาให้น้องเลี้ยงเอาไว้ให้น้องคุยกับสัตว์เลี้ยงแล้วโอเคให้นางนอนต่อ เดี๋ยวเราจะเก็บเงินให้ได้ 75,000 ซิโมลิออนนะ เราจะทำธุรกิจกันต่อ เราจะ อุ๊ย ใครโทรมา ผู้ชายโทรมาตัวแป๊บนึงนะ อิจิบังนี่ อะไรหรอ คือ number one fully market ที่ไหนอะอิเตไปที่อะไรก็ไม่รู้ว่า fully mark อ๋อ fully market หรอ โคเองสวนสาธารณะ เฮ้ย หรือซัมโปะอาคารุเหรอ อันนี้มันอาคารุเหรอ item ชวนเราไปหา item เหรอ Sakuraちゃんเซนสือ ไปไหมหรอ ไม่ไปอ่ะ จะนอน เราจะบอกว่า เมื่อกี้เราจะบอกว่าเราจะทำ challenge ปฏิหารปณิพานอันนี้ใช่ไหมปณิธานไม่ใช่ปณิพาน <laughs> ขอโทษปณิธานอันนี้ก็คือเราจะเก็บเงินให้ได้ 75,000 ซิมโมลิออนแล้วเราจะซื้อที่สร้างโรงแรมให้ Sakuraちゃんเป็นเจ้าของโรงแรมกัน ก่อนถึง 75,000 ซิมโมลิออนอ่ะ เราจะ ตั้งใจว่าเราจะเก็บเงินอ่ะ ให้ได้ 35,000 ซิมโมลิออนก่อน 35,000 ซิมโมลิออนที่เราหาเงินได้ เราจะมา renovate บ้าน ชั้น2อ่ะ เราจะเป็น โรงเรียนสอนวาดรูปดีกว่า ตอนแรกอ่ะ เราจะเอาเป็นฟิตเนส เพื่อนๆว่าระหว่างฟิตเนสกับโรงเรียนสอนวาดรูปเอาอะไรดีอ่ะ เพราะว่าหรือว่าเอาทั้งสองอันดีก็คืออันนี้โซนฟิตเนส อันนี้โซนโรงเรียนสอนวาดรูป แล้วก็ชั้น3มาจะเป็นที่พักของ Sakuraちゃん แต่ถ้าเป็นฟิตเนสก็ดีนะ เอางี้ชั้น2เราจะเปิดให้เข้าใช้บริการฟิตเนสจ้า เก็บค่าเช่าบริการฟิตเนสจ้า แล้วก็ชั้น3เป็นที่พักของ Sakuraちゃん แล้วเราก็ค่อยเปิดเป็นโรงเรียนสอนวาดรูปเนาะ รอให้ Sakuraちゃんได้ skill วาดรูปเลเวล10ก่อน เพราะตอนนี้เลเวล8ละ เดี๋ยวเราไปวาดรูปที่โรงเรียนเพื่อ up skill กัน ปะปะปะ เลิกนอนได้แล้วอีหนู อุ้ยเที่ยงครึ่งแล้วแม่สาวน้อย ตื่นค่ะ วันนี้วันอาทิตย์อย่านอนตื่นสายเหมือนเจ้าของสิคะ ตอนนี้น้องมีเงิน 4,598 ซิมโมลิออนแล้วนะคะ โยงเซงโกเฮียขู่คิวจูฮัจิ ซิมโมลิออน เย้ ปะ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  ขอดูค่าความต้องการหน่อยสิ หิวข้าวอ่ะเธอ เราสงสัยมากเลย เราให้น้องทำกับข้าวตรงเนี้ย แต่ว่า <laughs> น้องมักจะเดินลงไปข้างล่างเสมอ ว่าค่าละนายโยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องลงไปกินอาหารเกาหลีอีกแล้ว ปะปะตื่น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  ค่าความสนุกหายเหรอ ฟังเพลงสิครับ รออะไร ไป ใส่หูฟังไปทำอาหารกินจ้า ฮ่า อุ๊ย เราลืมเอามาร์กออกให้นางอีกแล้วอะ เดี๋ยวเอามาร์กหน้าออกให้นางก่อน อุ๊ย รอบนี้ฉันแซวนาง นางทำอาหารข้างบนเลยอะเธอ skill การทำอาหารเลเวลเท่าไหร่แล้วอะ เลเวล2 เดี๋ยวเราจะให้น้องหัดทำขนมนะคะ ให้นางทำอาหาร ทำอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ลงไปอุ๊อาจารย์ใหญ่มาทำไมอะคะ อุ๊ เก็บผักขายต่อแล้วก็ ว่า ถอนหญ้าอีกแล้วเหรอ แมลงก็มาอีกแล้วเหรอ ว้ามาบ่อยจัง Sakura จัง หืม skill อะไรอ่ะให้ skill เพิ่มเหรอหรือจะไหน ว่าค่าละไหนเหรอ ไม่น่าจะใช่เอ้ยเหมือนได้หนังสือ skill อะไรมาสักอย่างอะเธอ ที่บ้าน ใครโทรมาอีกแล้ว อิเกดะเคน ดาเคโด อิมาคาระ อ๋อมาที่บ้านได้ไหมไม่ได้ค่ะ <laughs> มาที่บ้านได้ไหมไม่ได้ค่ะฝนตกเหรอ เอ๊ะ ไม่นะ แล้วอะไรปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บในบ้านอะ อะไรตกอยู่ในบ้านเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะบ้านเราไม่มีหลังคา เดี๋ยวนะ ก็มีนี่หว่า อ๋อยกเว้นห้องนี้ แป๊บหนึ่ง แล้วอะไรมาตกในบ้านฉัน ปะค่าละในหรอ จะได้เปิดคาเฟ่ป่ะ15 นาทีเนี่ยวันนี้จะได้เปิดร้านป่ะ คุณเธอคุณเธอคุณเธอ น้องอยู่ไหนอะทำไมน้องเศร้าอะคะ น้องไม่ล่าเริงเหรออุ้ย ชิมัตตะ ทำไมลูก โอ้โห มักหน้ายังไงหน้าพังอะ มักเยอะไปเหรอ มักแบบทิ้งไว้ทั้งคืน โอ้ โอ้ อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้ โอ้ หัวใจแตกสลาย โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ชีอาวาเสร็จแล้ว โอเค โอเค ไม่มีสังคม จะขอโทษค่ะ ขอโทษที่ทำหนูไม่มีสังคมค่ะ เดี๋ยวซื้อสัตว์เลี้ยงมาให้ เราอะว่าจะไปซื้อแพะ มาให้น้องเลี้ยงดีกว่า เราเคยเลี้ยงแพะแล้วเรารู้สึกว่าค่าสังคมขึ้นดีมากอะ คุณเธอเก็บด้วยค่ะ สาว เออ เก็บ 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 ไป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 ปลูกต้นไม้ได้แล้วป่ะไปไปเคลียร์ต้นไม้ก่อนหนู เฮ้ยดูทรงแล้วไม่น่าจะได้เปิดคาเฟ่อะพี่ท่าน ไม่มีค่าสังคม ฮ่าฮ่าฮ่าสุกี้สุกี้ชอบชอบชอบ ชอบอะไรไม่รู้ โอ้ โหยาขึ้นตึมเลยอะเธอ เฮ้ยเราลืมเพาะกบขายให้นางอะเพาะยังไม่ได้เหรอเพิ่งเพาะไปเหรอ แล้วคือ มาถอนหญ้าแล้วคุยกับต้นไม้ก่อนนะเดี๋ยวให้นางคุยกับต้นไม้แป๊บหนึ่ง เฮ้ยคุยกับคนนี้ดีกว่า เฮ้ย เขาไม่อยู่คุยกับเราอะ เราต้องแคนเซิลทุกอย่างเพื่อคุยกับเขาอะ เฮ้ยนี่ไงไม่คุยกับคนนี้ละนี่นี่นี่มาถึงหน้าบ้านเลยเสิร์ฟถึงหน้าบ้าน ก็คุยสิคะคุยเรื่องศิลปะวาดรูปไป เดินมาเดินมา หายะคือเราอยู่นี่อุ้ยตอนนี้ร้านเราปิดอยู่อย่าเพิ่งมาเรายังไม่เปิดเธอ เดี๋ยวเราจะเปิดคาเฟ่แล้วนะเราให้ค่าสังคมนางขึ้นก่อน โอ้ได้แล้ว ค่าความสนุกได้แล้วก็ปิดเพลงค่ะเก็บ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  มาให้นางคุยกับต้นไม้ไป พอกบได้อีกแล้ว เราว่าน้องได้เงินจากการขายต้นไม้ตอนนี้มีเงิน 6,255 ซิโมลิออนละ เราจ้างพนักงานก่อนดีกว่าระหว่างที่ให้น้อง จ้างสังคมอ่ะ เอ้า ยากขึ้นอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย บักเหรอ เขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้วคุยกับเขาก่อนเขาเดินไปแล้วเธอตามไปคุยกับเขาก่อนเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ็ดตัวนี้ นี่ไงคุสะ ปกติกดครั้งเดียวก็ได้นี่นา เดี๋ยวลองดูนะ เธอว่าเราจะได้เปิดคาเฟ่ไหม เราว่าเราไม่ได้เปิดคาเฟ่แน่เลยอะเราว่ามีทดเวลาบาดเจ็บดูทรงละ <laughs> อ๋อ ได้เลย โอเค แล้วเราก็ให้ Sakuraちゃんมานี่ มา ขาย เรายังไม่จ้างพนักงานนะรอบเนี้ย แล้วเราก็จะมาเปิดคาเฟ่กัน ไป เดินตามเราไปค่ะ อุ้ยได้เปิดคาเฟ่แล้ว เย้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  ปวดเสียงเวียนก้าวกับมุมกล้องเราหน่อยนะทุกคน ส่วนมิมาเซน ทำไมป้ายร้านยังขึ้นว่าไม่เปิดอยู่อะ เอ๊ะ กดตรงนี้ก็ได้ เร็วดิ อันนี้ไม่ต้องละ ฮ่า เมนู อิราชัยมาเซ โอคาไคขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้า งั้นขอทำเค้กก่อนละกันนะ ระหว่างที่ยังไม่มีลูกค้า มา ระหว่างที่ลูกค้ายังไม่เข้านะคะ เราก็ขอทำเค้กก่อนค่ะ ไป มา ทำไมเราเปิดเวลานี้ ลูกค้ายังไม่มาอีกนะ อู้หูนี่ไง นี่ไง อยากมาคาเฟ่เราแล้ว มาเร็ว มาเร็วค่ะ หายาคู่ เร็วเร็วเร็ว ลูกค้ากำลังเข้ามาแล้ว กินอิ่มแล้ว ไปไปไป เปิดเพลง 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 いらっしゃいませโอคาคาอิคิมัส อ้าว นางมาอันนี้ต่อ เรา อุ๊ย ซื้อไป160เลยเหรอ いらっしゃいませโอคาคาอิคิมัส ฮิโตสึ โคเรฮิโตสึเดโอเค ได้ เราแทรกคำสั่งไป ให้นางชม อุ๊ย นางไม่ทำมาเธอ นางไม่ทำ นางแคนเซิลของฉันจ้า นางไม่ทำต่อเธอ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา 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 อุ๊ย นางไม่ทำต่อ อ่ะ โอเค ตามนั้น ฮิตเตอร์สื่อ ไป วันนี้จะได้คาเฟ่เท่าไหร่ก่อน โอ้ ลูกค้าเข้ามาแล้ว いらっしゃいませค่ะ ใครขึ้นมา ลูกค้าสั่งแบบยาวเลย โอ้ นี่ พี่กินหมดแล้ว หนูเสียใจด้วยที่หนูอยากกินน่ะ พี่เอามาหมดแล้ว <laughs> นางไม่ยอม นางไม่ยอมอ่ะ แป๊บนึงนะ ให้นางมาทำอันนี้แป๊บนึง คุณลูกค้าค่ะ ขอมาทำเค้กแป๊บนึงนะ ติดอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ วาคาร่าไหนหรอ ทำความสะอาดไป ทำความสะอาดไป แล้วก็มา อันนี้ โอ้ย คุณลูกค้าหยิบเองเลยอะเธอ อิราชัยมาเซ ไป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  อุ้ยอยากรู้เหมือนกันนะว่าน้องเขาจะไปล้างที่ไหน ยา โอ้เพลงสนุกมากเลยอะคาเฟ่เนี้ย อุ้ยดีจัง อาจารย์ใหญ่มาบ่อยจัง อยากรู้ว่าอาจารย์ใหญ่มาทำไมก่อน อาจารย์ใหญ่มาทำไมเหรอคะ นี่ ล้างเรียบร้อย มาเฝ้าคาเฟ่แล้ว มา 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 เรามาเฝ้าบาร์แล้ว เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำอันนี้ไม่ได้ จะมีใครมาสั่งเราไหม เดี๋ยวนะ เราลองสั่งใหม่นะ ให้นางทำเป็น อันนี้ละกัน เรื่องนี้ขายดีอ่ะ พูดเลย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ สามารถสั่งกาแฟได้นะคะ โกโก้ ชาร้อน ขนมทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ ตู้โล่งมากอะเธอ แล้วคือเปิดร้านยังไงอะแบบ คุยกับลูกค้าแล้วแบบ ค่าสังคมไม่ขึ้นอะ งงมาก อุ๊ยถือว่าไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่เพราะครั้งที่แล้วคือสั่งกันเมามันมากกับแม่ ไปอ่ะ ไปสั่งทำขาย เราอยากรู้ว่าจะได้สักเท่าไหร่ มาค่ะ ลูกค้าต้องการอะไรคะ อ๋อ ให้เราลูกค้าอะไรคะอุ๊ย คนดังเหรอคะ มีดารามาคาเฟ่ฉันหน้าเธอจะได้ถึง 7,000 ป่ะแค่เปิดคาเฟ่ อุ๊ยหมดเวลาแล้วว่ะทุกคน หมดเวลาแล้วหมดเวลาสนุกแล้วสิโอเค ก็ ขอสต็อปแป๊บนะ มาเดี๋ยวเราขอปิดคาเฟ่ก่อนละกันมาดูกันว่าน้องจะได้เงินเท่าไหร่ ไม่เอาเสียง ได้469ซิมโมลิออนเองอะโอเคไม่เป็นไร ค่ะ ไปคาเฟ่ปิดแล้วค่ะทุกคนขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะขอบคุณที่ใช้บริการค่ะอาริงาโตโกไซมัส ไป เดี๋ยวให้น้องเขาไปไอ้นี่เข้าห้องน้ำดีกว่าแล้วเดี๋ยว อาจารย์ใหญ่มาทำไมบ่อย ไหนคุยกันให้รู้เรื่องไปเลยจะได้จบจบ หมดเวลาสนุกแล้วค่ะทุกคนค่ะว่า โอทาโนชิมิโนจิกังวะโคโคมาเดะ ก็วันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะของ Sakuraちゃん。今日も Sakuraちゃんの大切な一歩でした。チャレンジเริ่มต้นจากศูนย์สู่คาเฟ่ในฝันของเราก็จบลงเรียบร้อยแล้วค่ะ チャレンジゼロから始める夢のカフェまではこれで終わりました。ก็ ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะ見てくれてありがとうございました。แล้วก็เจอกันใหม่ใน challenge ถัดไปค่ะ มีชื่อว่าเส้นทางธุรกิจของ Sakuraちゃんค่ะ次はチャレンジ Sakuraちゃんのビジネスの街です。また会いましょう。ではまた。バイバイ。เดี๋ยวเราขอเคลียร์ร้านแล้วก็ทำอะไร ให้น้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันเปิดเรียนของน้องวันจันทร์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ